ทุกคนมีเรื่องจะเล่าให้ฟังตอนวันก่อนที่คุณนุ้ยมานอนห้องเจนใช่ไหม ทีเนี้ย แบบว่า คือตอนนั้นเจนก็เรียนออนไลน์อยู่ พี่เนยก็นอนอยู่ แล้ว เจนตอนนั้นเหมือนอาจารย์ให้แบบเออท่องตามอะไรนู่นนี่นั่นเจนก็เปิดไมค์ปุ๊บ แล้วคิดว่าน่าจะลืมปิดไมค์เพราะว่าพี่เนยหันมาถาม เจน เออแบบเออหนาวจังเลยปิดแอร์ได้ไหมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละเจนก็เลยพูดกับพี่เนยว่าเรื่องแอร์ว่าเอ้าพี่เนยปรับได้เลยแบบว่าเจนกลัวพี่เนย ร้อนก็เลยปรับให้มัน เย็นขึ้น อะไรอย่างงี้พี่เนยปรับได้เลยถ้าถ้าหนาวเพราะว่านี่ก็หนาวเหมือนกัน แล้วครูก็เรียกกุญจิรณัฐกุญจิรณัฐ ตอบนี่ก็ฮะ ฮะ คะคะตอบอะไรคะ ตอนนั้นแบบตกใจมากแล้วก็อ๋อให้ตอบแบบเมื่อกี้ใช่ไหมคะนี่ก็ให้ตอบแบบเมื่อกี้ใช่ไหมคะเลื่อนเลยเลื่อนเลื่อนเลื่อนเมื่อกี้คุยอะไรกันไปเมื่อกี้ทำอะไรไป นี่แล้วเพื่อนตอนแรกนี่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองเปิดไมค์ทิ้งไว้ เพื่อนก็ทักมา แบบทักมาล้อ พี่เนยพี่เนยลดแอร์ได้เลยไม่ได้ แบบว่าเรื่องแหละเรื่องที่เจนคุยกับพี่เนยอ่ะเจนก็โอ้ ก็ว่าทำไมวันนั้นอาจารย์เรียกคุณจิรณัฐบ่อยมาก เขินมาก พี่เนยก็หุยเมื่อกี้เราคุยอะไรกันไปบ้างนะ ดีนะไม่ได้เมาอะไรไป ไม่งั้นรู้หมดเลยรู้ทั้งห้องเรียนเลย
เตรียมหัวใจไว้ให้เธอ